หนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องมีถ้าอยากสอบติดจากแพทย์จุฬา วันนี้พี่จะมาแกะรอยลูกศิษย์พี่ที่ชื่อโอมสอบติดแพทย์จุฬาเมื่อ2ปีที่แล้วด้วยคะแนนคณิตสามัญ86คะแนนชื่อใหม่คือคณิต A Level ครับ ก่อนจะเข้าเคล็ดลับเนาะพี่จะบอกว่าโอมที่สอบติดแพทย์จุฬาเนี่ยคือเขาไม่จำเป็นต้องเรียนกับพี่เขาเรียนที่ไหนก็ได้ยังไงเขาก็สอบติดเพราะเขามีสิ่งนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าไอ้สิ่งที่สำคัญเนี่ยคืออะไร อันนี้คือโอมนะครับที่สอบติดแพทย์จุฬา หนึ่งเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นฐานมาอยู่แล้วด้วยนะ แต่สิ่งที่พี่ชัวร์และมั่นใจว่าโอมจะสอบติดที่ไหนก็ได้ทุกที่ทุกคณะที่เขาอยากได้เขาจะต้องสอบติดหมดแน่นอนคือย้อนกลับไปในช่วงตอนม.6 เทอม1โอมเนี่ยลงคอร์สคณิต A Level กับพี่แล้วก็ตะลุยโจทย์คณิต A Level กับพี่ซึ่ง ในคอร์สเนี่ยพี่จะมีข้อสอบเป็นรวมข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยประมาณ 1,000 ข้อและในช่วงที่โอมสมัครคอร์สประมาณช่วง ปิดเทอมใหญ่เมษา ตั้งแต่ปิดเทอมใหญ่เมษาโอม ทักมาถามไอ้เล่มรวมข้อสอบ 1,000 ข้อทักมาถามพี่ ทุกวันเลยข้อที่เขาไม่ได้วันละ10ข้อบ้าง5ข้อบ้าง7ข้อบ้าง8ข้อบ้างไม่มีวันไหนที่โอมไม่ทักมันน้อยมากจริงๆอ่ะคือเขาทักมาถามตรงนี้ทำยังไงทำแบบนี้ได้ไหมข้อนี้ไม่ได้ข้อนี้ผมคิดแบบนี้ได้ไหมทำไมมาคือเขาทักมาถามทุกวัน คือจนพี่ทักไปบอกเขาว่า โอม ถ้าโอมสอบติดมีที่เรียนแล้วอ่ะมาแนะแนวน้องให้พี่ด้วยนะเพราะว่าเขาแม่งสอบติดแน่ๆเขาทำมันทุกวันด้วยความสม่ำเสมอทุกๆวันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ทำวันหนึ่งแบบ100ข้อ1,000ข้อไม่ใช่วันหนึ่งเขาทำ10ข้อเขาทำทุกวันน่ะมันคือความสม่ำเสมอเคล็ดลับมันคือความสม่ำเสมอเขาทำทุกวัน10ข้อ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 100วันก็10ข้อ10ข้อ10วันก็100ข้อ10วันก็100ข้อแล้วจริงไหม เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการสอบติดเนี่ยมันไม่ใช่แบบโหเกิดมาแม่งลูกไอน์สไตน์ EQ 15,000 ไม่รู้มีหรือเปล่านะอันนี้พี่มั่ว IQ 1,800,000ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่ต้องฉลาดต้องเก่งเวอร์วังนู่นนี่ไม่ใช่มันคือความสม่ำเสมอ มันจะต้องมีวันที่แบบโหวันนี้แม่งไม่อยากทำว่ะโอ้วันนี้แม่งไม่มีไฟวันนี้ไม่มีแรงบันดาลใจคือ คือไอ้วันพวกนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่คนที่แบบเขา กูจะเอาแน่ๆกูมีเป้าหมายกูจะต้องสอบติดกูต้องเอาแน่ๆคือคนที่เขามีเป้าหมายเขาจะใช้วินัยบังคับตัวเองว่า10ข้อ10ข้อ10ข้อกูท้อวันนี้อ่ะกู10ข้อกูเหนื่อยวันนี้10ข้อกูไม่มีแรงวันนี้10ข้อ10ข้อ10ข้อเอาวินัยบังคับตัวเอง เพราะพี่มองว่าจริงๆแล้วถ้าเรารอแรงบันดาลใจรอไฟอ่ะเอาจริงๆแม่งวันนั้นเราอาจจะทำได้20ข้อ50ข้อก็ได้แต่ว่า มันไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมไฟอ่ะบางวันไฟไม่มาบางวันแรงบันดาลใจไม่มาแต่มันต้องทำอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันเตรียมสอบไม่ทันทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือแบบนี้หลายๆครั้งไฟแรงบันดาลใจเนี่ย มันจะมาตอนที่เราลงมือทำหลายๆครั้งเลยเราลองจับสังเกตดู หลายๆครั้งเนี่ยที่เราทำโจทย์แล้วแบบเฮ้ย ข้อนี้มันคือลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำอ้าวตัดสินใจกัดฟันทำ สรุปทำได้เข้าใจข้อ2ข้อ3ข้อเข้าใจปรากฏว่าพอเราเข้าใจเราเห็นว่าตัวเราเองเก่งขึ้นทีนี้ไฟไม่มาเฉยเลย เพราะฉะนั้นไฟมันจะมาตอนที่เราลงมือทำสิ่งที่แบบมันฝืนใจตัวเองหรือข้อหรือโจทย์ที่เราไม่คิดว่ามันจะทำได้แต่เราลงมือทำถึงแม้ทำไม่ได้แต่ดูเฉลยแล้วเข้าใจนั่นแหละไฟแม่งมาเองไฟมันจะมาช่วงนั้นนี่แหละ ดังนั้นสรุปอีกรอบนะหัวใจของการสอบติดพี่ให้เป็นอันดับหนึ่งเลยไม่ใช่หัวดีเรียนเก่ง EQ 1,800 ล้านเก้าไม่ใช่มันคือความสม่ำเสมอ และการที่เราจะมีไฟมีแรงบันดาลใจในการทำโจทย์อ่านหนังสือได้เราต้องฝืนลงมือทำลงมืออ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวระหว่างทางที่เราอ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วเราทำได้ไฟมันจะมาเอง